สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะพลอยก็มารายงานผลนะคะ การใช้ Serum ตัวหนึ่งนะคะ skincare ตัวนี้เนี่ยคือพลอยได้ทดลองมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะจ๊ะ แต่เพิ่งจะได้มารีวิวให้ดูกันคือพลอยก็ลองนานนิดนึงจะได้ผลชัวร์ๆนะคะ ว่ามันใช้แล้วดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะก็ชื่อเต็มๆนะคะ จากที่เห็น ภาพที่พลอยถ่ายให้ดูก่อนหน้าเนี่ยก็คือเป็นของ Nami นะคะ Nami ก็มีขายใน 7-Eleven นะคะที่เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วตั้งอยู่บน shelf นะคะ ช่วงโซนที่แบบขายพวกอุปกรณ์ความงามนะคะ ชื่อว่า Nami นะคะ Collagen Blink Snail Serum นะคะ ซึ่งในเซเว่นเนี่ยเขาก็จะขายแยกเป็นแบบซองๆ แบบนี้แหละนะคะ แต่พอได้มาลองเป็นกล่องเลย คืออันนี้ใช้หมดไปแล้ว1ซองนะคะ มี6ซองนะคะใน1กล่อง แล้วก็ ขายในราคาที่ย่อมเยานะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Nami นะคะ Collagen Blink 3 in 1 Snail Serum นะคะ ก็เป็น Serum ที่เขาคิดค้นมาเพื่อสาวเอเชียโดยเฉพาะเลยนะคะคำเคลมก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงและกระชับผิวหน้านะคะ เป็น Serum บำรุงผิวหน้าสุดพิเศษผสานสารสำคัญเข้มข้น เสริมประสิทธิภาพในการฟื้นฟูบำรุงให้ผิวใสบลิ้งมีออร่าเนียนนุ่มชุ่มชื่นตามสไตล์สาวเกาหลีนะคะซึ่งในนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็น 3 in 1 เนี่ยก็คือเขาก็จะมี Vitamin นะคะ แล้วก็สารสกัดจากหอยทากขนาดนาโนนะคะ ที่มาจากเกาหลี แล้วก็มี Collagen เปปไทด์นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวเด้งแล้วก็ firm กระชับนะคะ ส่วน Vitamin นะคะ แล้วก็อาหารบำรุงผิวที่ใส่ผสมมาเนี่ยก็คือมี 7 ชนิดก็คือ Vitamin B3 Vitamin C Vitamin D Vitamin E กลูตาไทโอน อะบูติน แล้วก็อะโลเวรานะคะ ให้ผิวดูกระจ่างใสมีออร่าอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว เพราะว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ สารสกัดสำคัญเนี่ยเขาก็นำมาจากประเทศเกาหลีนะคะ กล่องนึงเนี่ยก็จะมี 6 ซองด้วยกันนะคะ ในเซเว่นรู้สึกว่าเขาจะแยกขายเป็นซองๆเนาะ ถ้าจะไม่ผิดคือซองละ 39 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของที่จะมาขายในเซเว่นได้เนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบมาตรฐานการผลิตนะคะ หลายๆอย่างมาแล้วแหละ กว่าที่เราจะได้มาใช้กันนะคะ นี่ก็เป็นคำเคลมผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาคร่าวๆนะคะ ของผลิตภัณฑ์ Nami นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนต่อมานะคะ เราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ ว่าหลังจากทดลองใช้เนี่ย Serum ของ Nami ตัวนี้เนี่ยนะคะพลอยใช้แล้วเป็นไงบ้างนะคะพลอยก็ใช้ไปหมด1ซองด้วยกันนะจ๊ะ คือซองนึงเนี่ยเขาบอกก่อนว่ามันใช้ได้นานมากเลยนะคะ ปริมาณสุทธิเนี่ยก็คือ 10 กรัม ก็จะมี Serum ใสๆอยู่ข้างในนี้นะคะ ก่อนอื่นขอพูดถึงแพ็กเกจก่อนนะคะ แพ็กเกจเนี่ย คือทำออกมา น่ารักดีนะคะ เป็นแบบแนวที่วัยรุ่นชอบอีอางอีอาง ก็เป็นแนวแบบ ใสๆวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ราคาก็แน่นอนว่าวัยรุ่นจับต้องได้เนาะ เวลาอยู่บนเชลฟ์ก็ดึงดูดดีอะค่ะ มีการดีไซน์ที่ น่ารักแล้วก็เห็นสรรพคุณอะไรหลายๆอย่างชัดเจนนะคะ มี วันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุนะคะสถานที่ผลิตวิธีใช้อะไรชัดเจนดีนะคะแพ็คด้วยแพ็กเกจก็โอเคเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำหนักเบานะคะ เป็นจุดเด่นของตัวนี้คือเราสามารถใช้ได้จนหยาดหยดสุดท้ายเลยนะจ๊ะ เขาบอกว่าฝาเนี่ยเป็น magic lock นะเราก็สามารถหักตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นฝาก็ปิดลงไป ก่อนหน้าที่ยังไม่ปิดก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง อันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะคะ พกไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าเป็นยังใช้ไม่หมดถุงก็สามารถเอากรรไกรตัดแล้วก็บีบออกมาได้อีกนะคะ ต่อมาเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นเนื้อเจลนะคะ แบบใสๆนะคะ ที่มีเม็ดสีฟ้าเล็กๆข้างในนะคะ ผสมอยู่ด้วยนะคะ มองอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ก็จะมีสีฟ้าแบบปนๆ แล้วก็สามารถซึมซับได้เร็วมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทาแล้วผิวมันจะดูชุ่มชื่นขึ้นทันที คือตัวนี้เนี่ยใช้แล้วซึมซาบเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็สามารถทาก่อนแต่งหน้าได้นะคะ แล้วก็ทาก่อนนอนได้นะคะ พอสังเกตว่าช่วงไหนที่ผิวมันหยาบกร้านเนี่ย พอทาลงไปเนี่ย ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ หลังจากทา จับผิวดูนะคะ จับหน้าดูเนี่ยผิวจะนุ่มมาก คือคุณจะสัมผัสได้เลยว่าหลังจากทาแล้วเนี่ยผิวมันชุ่มชื่นขึ้นทันทีเลยนะคะพลอยเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมนะคะ แต่ว่าผิวออกไปทางแห้ง เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลานานนะคะ พอทาตัวนี้แล้วเนี่ยคือผิวหน้าก็จะชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะ อาจจะมีเติมสเปรย์น้ำแร่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ตอนเย็นตอนกลางคืนก็คือทาอีกทีนะคะ รู้สึกว่าหน้าเนี่ยก็ชุ่มชื่นแล้วก็สามารถแต่งหน้าได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องอาการแพ้นะคะ ส่วนตัวเราก็ไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ หลังจากใช้ได้สักระยะหนึ่งเนี่ย สักประมาณ 3-4 วันเนี่ย ก็รู้สึกแล้วว่าหน้ามันดู fresh ดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ดูสดใสขึ้น เรื่องความขาวเนี่ยต้อง ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ คิดว่ามันคงจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ คงไม่ได้ว่าใช้อะไรแล้วแบบขาวขึ้นภายในวันเดียวนะคะ อันตราย ด้วยความว่าของเขาเนี่ยอ่อนโยนนะ ก็จะเป็น skincare ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็มีสารบำรุงมากมายอยู่ในนี้ เทียบกับราคาแล้ว ถือว่าประหยัดมากๆเลย ซึ่งปกติเนี่ย Snail เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะ กระปุกนึงเนี่ย หรือพวกอะไรที่ผสม Snail ทั้งหลายเนี่ยจะราคาแบบ เฉียดเฉียดพันหมดเลยเท่าที่พลอยเคยสัมผัสมานะคะ หรือบางอย่างเนี่ย 3-4 พันทีเดียวที่มีส่วนผสมของหอยทากนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยคือ ราคาย่อมเยาแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะสำหรับคนที่มีรอยแผลเป็นจุดด่างดำเนี่ยก็ ใช้แล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันมีพวก Vitamin B3 นะคะก็จะช่วย ลดพวกจุดด่างดำบนผิวหน้าได้นะคะส่วนตัวก็คิดว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะคิดว่าเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาบำรุงผิวนานๆคือใช้ตัวหนึ่งจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นคนที่ไม่แพ้พวกสารสกัดจากเมือกหอยทากเนี่ยใช้แล้วพลอยว่าน่าจะชอบทีเดียวนะคะค่ะก็เป็นรายงานผลนะคะที่พลอยได้ทดลอง Serum ตัวนี้นะคะอ่ะอย่าเพิ่งรีบปิดนะคะวันนี้นะคะรีวิวจบแต่ของฟรีไม่จบนะจ๊ะวันนี้นะคะพลอยก็มี Nami นะคะเป็นมาสก์ก่อนนอนนะคะ Collagen Blink 5 in 1 ทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันนะคะชื่อเต็มเนี่ยก็คือ Nami Collagen Blink 5 in 1 Snail Good Night Mask นะคะก็เป็นมาสก์เนี่ยก่อนนอนเอาไว้พอกกระชับผิวหน้านะจ๊ะ รวมอะไรบ้างตั้ง 5 อย่างสารสกัดจากหอยทากนะคะอันนี้เป็นตัวหลักของแบรนด์เขาเลยนะคะแล้วก็ hyaluronic acid นะคะที่ช่วยในเรื่องความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ Vitamin B3 Vitamin C แล้วก็ Collagen เปปไทด์เรียกได้ว่าทุกสิ่งในหนึ่งเดียวนะคะยกเว้นล้างหน้าโอเคนะก็แจกกันไปเลยนะคะเพียงตอบคำถามว่า และบอกกันอีกครั้งนะคะว่าพลอยไม่ใช่ผู้จำหน่ายค่ะเป็นเพียงผู้ทดลองใช้จริงนะคะเอาละคราวนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมรีวิวนะคะหวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปเล่นเกมกันนะคะชิงมาสนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย